วันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจะนำท่านมายัง ห้องเรียนริมคลองครับโอ้โหบรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยต้นจากอยู่ริมแม่น้ำหรือริมคลองที่ชื่อว่าคลอง บางขยานะครับ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์วุ้นหรืออาจารย์จิราพรสุดศิลป์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่เรียกว่า CPOT หรือ Cultural Product of Thailand เป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่กระทรวงวัฒนธรรมให้ความสำคัญและส่งเสริมเพื่อต่อเติมและสร้างรายได้ให้กับชุมชน อยากจะให้อาจารย์วุ้นได้รับทราบได้อธิบายให้พี่น้องประชาชนผู้ชมได้รับทราบว่า เรื่องราวเหล่านี้มีที่ไปที่มาอย่างไร แล้วก็ผลิตภัณฑ์อันเนี้ยที่เรียกว่า จากใจผ้ามัดย้อมเริ่มต้นยังไงไปยังไง และจนถึงสุดท้ายขั้นตอนมาเป็นอย่างนี้อาจารย์ครับเชิญครับ
ค่ะ แต่เดิมนะคะ ผ้ามัดย้อมเนี่ยมันไม่มีเคยมีมาก่อนในพื้นที่แห่งนี้นะคะ แต่ว่าวิถีชีวิตชุมชนที่เกี่ยวเนื่องกับบริบทของป่าจากเนี่ยค่ะมีมามากมาย
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เมื่อโรงเรียนมีขนาดเล็กลงเด็กจำนวนน้อยลง ทีนี้เราก็ต้องบูรณาการการเรียนให้เข้ากับวิถีชีวิตชุมชน
ครับ
โดยที่นำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะมาบูรณาการกับการเรียนการสอนในห้องเรียน
ครับ
ทีนี้เราจะหยิบอะไรเพื่อให้มันง่ายที่สุดสำหรับเด็กแล้วก็เด็กสนใจ วุ้นก็เลยดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะมาเป็นงานศิลปะก็คือการย้อมผ้ามัดย้อมสีลูกจาก
ครับ
โดยมีป้าๆเนี่ยค่ะเข้ามาคอยหนุนเสริมช่วยเหลือ
ครับ
support ในเรื่องของ การนำวัตถุดิบหรือว่าการ สอนเด็กๆในเรื่องภูมิปัญญาอื่นๆนะคะแล้วก็เลยได้มากลายมาเป็นผ้ามัดย้อมสีลูกจากในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแรกเลยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็นำลูกจากเนี่ยค่ะมาสับต้ม แล้วก็เอานำผ้าขาวที่เป็นใยธรรมชาติเนี่ยค่ะ
ครับ
มามัดแล้วก็นำสีที่ได้จากลูกจากเนี่ยไปย้อมให้เกิดสี
ครับ
หลังจากนั้นด้วยกระบวนการมัดย้อมเนี่ยค่ะให้เด็กๆมัดลายช่วยกันต้มช่วยกันไปหาวัตถุดิบ แล้วก็พอเราจะได้ลายผ้าที่เป็นลายธรรมดาแบบนี้ค่ะ แบบข้างหลังเนี่ยค่ะที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้ว
นี่คือเบสิกธรรมดาสุดๆครับ
เบสิกค่ะ เสร็จแล้ววิธีการมัดลายก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะนำผ้าธรรมดาเนี่ยไปแปรรูปอีกทีหนึ่งเป็นกระเป๋าเป็นสมุด
เป็น ออกแบบตัดเย็บ
ใช่ค่ะ
ตามที่ต้องการเป็นเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆแม้กระทั่งปกหนังสือยังทำได้เลย
ใช่ ปกหนังสือก็ได้ค่ะ หรือเป็นกระเป๋าผ้ารักโลกแบบนี้ค่ะ
ครับโอ้นี่ผมเป็นไฮไลท์นะครับชุดนี้เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังว่าเรียกว่าอะไรแล้ว
ค่ะ
สามารถดัดแปลงยังไงได้บ้างเอาเป็นว่านี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่มีอยู่อย่างหลากหลาย แล้วสีที่ผสมนี่คือที่ออกมาสีน้ำตาลนี่คือยางของลูกจากเลยใช่ไหมครับไม่มีสารเคมีเจือปน
อย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ไม่มี จะมีที่เราตัวเร่งให้เกิดสีเพิ่มขึ้นก็คือเป็นเกลือ หรือว่าน้ำปูนแดงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ และนี่คือผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่เรียกว่า CPOT Cultural Product of Thailand ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใบนี้ชื่อว่าอะไรอาจารย์วุฒิ
กระเป๋าจุใจค่ะอันนี้
กระเป๋าจุใจ
ค่ะ
มีอีกชื่ออีกไหม
ส่วน ด้านหน้านี้
ต่างกันยังไง
เท่จากใจค่ะ
อันนี้เท่จากใจ
เป็นสไตล์วัยรุ่นนิดนึงค่ะ
อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือหนุ่มสาวสาวๆก็ถือได้นะฮะ
ค่ะ
นี่ก็อีกสไตล์หนึ่ง มีหลายรูปทรงอยู่ที่การออกแบบอยู่ที่การดีไซน์ แล้วใบนี้อะครับ
ใบนี้กระเป๋าจากใจค่ะ
กระเป๋าจากใจ
ก็คือสามารถใส่ของไปตลาดอะไรจุใจได้มากมายค่ะ
โอ้ครับ
คือ วัตถุประสงค์การใช้งานอาจจะแตกต่างกัน ในแต่ละใบอะค่ะ
นี่ผู้หญิงก็ถือได้ผู้ชายก็ถือดี
ค่ะ
นะครับ แล้วสามารถ
ปรับ
ทำได้สองทางเลยใช่ไหม
ค่ะปรับสายได้
ปรับสายได้ให้สั้นให้ยาวได้
ค่ะ
นะครับ ใส่อุปกรณ์ได้เยอะแยะมากมาย
แล้วแต่งาน
จุใจจริงๆกระเป๋าใบนี้ครับ นี่คือห้องเรียนริมคลองโรงเรียนวัดประสิทธารามครับตำบลบางชนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผลิตภัณฑ์จากใจผ้ามัดย้อมนะครับ โดยอาจารย์วุ้นและท่านป้าแต๋วกับป้าหีดและลูกๆนี่ตัวแทนลูกๆที่นี่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับแต่ว่าหัวใจ สุดยอดเลยครับ นำเอาผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีอยู่ในชุมชนมาสร้างมูลค่าให้มีความยิ่งใหญ่ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สนับสนุนแล้วประกาศให้รู้ว่านี่คือผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ชิ้นล่าสุด ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือจากใจผ้ามัดย้อมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์วุ้นขอบคุณป้าหีดครับขอบคุณลูกๆทั้งสองคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมจากใจห้องเรียนริมคลองเวลานี้เรามาพบกับ CPOT หรือผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกหนึ่งชิ้นงานนั่นก็คือปาเต๊ะพับพอง ชื่อคุ้นๆปาเต๊ะนั้นก็คือผ้าปาเต๊ะที่เรารู้จักกันแต่พับพองนั้นเป็นคำแปลก เป็นคำที่นำมาผสมผสานกันก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่า แนวโน้มแนวทางแรงบันดาลใจจากผ้าที่ท่านเห็นกับผลิตภัณฑ์ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเป็นไปมาอย่างไรนะครับโอกาสนี้ผมจะได้ให้อาจารย์พัชรีวรรณพัฒทองสุขหรืออาจารย์ป้อมนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนจากชุมชนคุณธรรมวัดท่าตลิ่งชันอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำเรียนให้ท่านชมรับทราบว่า แรงบันดาลใจที่ไปที่มาของปาเต๊ะพับพองเป็นอย่างไรครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
แรงบันดาลใจนะคะของคนสมัยก่อนนะคะในการที่จะเก็บรักษาผ้านะคะเขาใช้วิธีการเนี่ยก็คือ เป็นการพับขึ้นรูปผ้าให้คงรูปนะคะทีนี้พัฒนานะคะพัฒนาจากคนสมัยก่อนเนี่ยมาเป็นปัจจุบัน
ครับ
อยากจะให้มีผลิตภัณฑ์แล้วก็คนรุ่นใหม่สนใจนะคะก็เลยพัฒนามาเป็นการจับจีบรีดร้อนนะคะเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์โคมไฟนะคะโดยการใช้ ผ้านะคะเป็นผ้าปาเต๊ะแล้วก็ผ้ากาว
ครับ
นะคะใช้วิธีการเขียน pattern ออกแบบ pattern นะคะแล้วก็ ทำการรีดจับจีบนะคะเพื่อที่จะให้มันคงรูปเอาไว้นะคะหลังจากนั้นเมื่อจับจีบเสร็จแล้วนะคะทำการขึ้นรูปนะคะแล้วสามารถที่จะขึ้นรูปแล้วก็โคมไฟเนี่ยก็จะพองนะคะนี่ก็คือที่มาของพับพองค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นี่เมื่อกี้ผมสงสัยว่าจริงๆพอพับก็เห็นแค่นี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
นะฮะนิดเดียวเองท่านผู้ชมครับแต่พอ พองขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ปาเต๊ะพับพอง
ก็จะเป็นรูปทรง
มันเป็นอย่างนี้เป็นรูปทรง
ค่ะ
โอ้เป็นสิ่งที่น่าทึ่งนะครับนี่คือภูมิปัญญา อันนี้จะผืนเล็กผืนใหญ่โคมไฟจะใบเล็กใบใหญ่นั้นขึ้นอยู่กับขนาดของผ้า
ก็จะเป็น ตาม ใช่ค่ะขนาดของผ้าแล้วก็เป็นการออกแบบ pattern ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
รูปแบบสวดทรงแต่ละ ใบนั้นก็อยู่ที่ความคิดอยู่ที่จินตนาการ
ใช่ค่ะเป็นที่สร้างสรรค์ของผู้ออกแบบค่ะ
ครับ ทราบว่าแต่ละโคมแต่ละลูกเนี่ยมีชื่อมีการตั้งชื่อมีการเรียกขานชื่อที่แตกต่างกัน
ก็ ใช่ค่ะ
มีตัวอย่างชื่อสักลูกสักใบไหมครับ
ได้ค่ะอย่างเช่นตัวสีแดงข้างหน้านะคะตัวสีแดง
ใบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใบนั้นค่ะจะ
ใบนี้มีชื่อไหมฮะ
เป็นพับพริ้งค่ะ
พั
พับพับพริมค่ะ
บพริมนะครับท่านผู้ชมครับพับพริมนี่คือพับพริมนะฮะ
ก็คือเป็นอันเล็กๆนะคะสามารถวางบนโต๊ะนะคะ
ทำไมชื่อพับพริมอาจารย์
ข้างในจะเป็นไฟหิ่งห้อยนะคะแต่ถ้าพอเปิดก็จะมีแสงเล็กๆนะคะทำให้รู้สึก สร้างบรรยากาศ
หลับตาพริมสบายๆโอ
ใช่ค่ะ
้ พับพริมเห็นบรรยากาศนะครับการนั่งหรือนอนหลับตาพริมพับพริมนอนสบายๆ
ค่ะ
อันนี้เด็กๆนะพับพริม
เด็กๆค่ะ
ต่อไปครับ
อันเล็กๆค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นพับร้อยค่ะอันนี้พับร้อยตัวนี้ค่ะใช่ค่ะ
พับร้อยคือตัวไหนครับ ตัวนี้นะฮะ โอ้ตัวนี้มีไฟแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับพับร้อยพับร้อยคือพับเรียบร้อยหรือไงฮะ
ใช่ค่ะ เป็นชื่อของณสถานที่ค่ะก็คือโรงแรมร้อยเกาะค่ะ
อ๋อนี่แสดงว่า มีออเดอร์จากโรงแรมดังในสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
โรงแรมร้อยเกาะ
ค่ะ
ใช้พับร้อย
พับร้อยค่ะ
ทั้งโรงแรมเลยเหรอครับโอ้
<laughs> ค่ะ
เยี่ยมครับพับร้อยสวยงามมาก มีใบใหญ่ๆไหมครับ
ค่ะ
ใบนี้มีชื่อไหมฮะ
ส่วนที่แขวนอยู่ใช่ค่ะอันนี้ก็แขวนเหมือนกันอันนี้จะเป็นลาลอยค่ะก็คือเราจะได้รู้ว่าโคมไฟของเรานะคะเป็นชุดแขวนนะคะ
นี่ ครับ อันนี้ลาลอยแขวนได้
ลาลอยค่ะ
สวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ
แขวนก็คือจะเป็นลาลอยหมดเลยค่ะ
สีม่วงนี่ไม่ใช่เป็นโคมไฟของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ฮะของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ของสำนักงานค่ะตอนนี้นะคะสำนักงานได้ไปแล้วนะคะอยู่ที่สำนักงาน
ครับ สีแดงครับ อันนี้ลาลอยเหมือนกัน
พับ ลาลอยเหมือนกันค่ะเป็นโคมไฟแขวนค่ะ
ครับ ครับนี่คือผลิตภัณฑ์ปาเต๊ะพับพองของชุมชนวัดท่าตลิ่งชัน
ค่ะ
จากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สิ่งสวยงามเหล่านี้เกิดจากภูมิปัญญาเกิดจากจินตนาการและแรงบันดาลใจของผู้คนในสมัยอดีตที่มีการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ค่อนข้างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยเมื่อสวมใส่แล้ว พร้อมที่จะนำมาใช้ในโอกาสต่อไปก็เก็บพับไว้เป็นอย่างดีเหมือนที่เขาพูดกันเป็นภาษาติดปากว่า เรียบร้อยเหมือนผ้าพับ
พับไว้ค่ะ
นี่วันนี้ผลิตภัณฑ์พับพองจากชุมชนวัดท่าตลิ่งชันครับก็ต้องขอบพระคุณในนามชุมชนคุณธรรมวัดท่าตลิ่งชันในนามสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีและขอบพระคุณท่านอาจารย์ป้อมอาจารย์พัชรีวรรณพัฒทองสุขเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมหรือ CPOT ชิ้นสุดท้ายของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากชุมชน เครือข่ายทางวัฒนธรรมหมู่บ้านนารยาอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับและนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ ได้รับรางวัล CPOT ปีล่าสุด 2564 ในปีนี้นะครับ Key Cover คืออะไรมีการดำเนินการมีแนวทางแรงบันดาลใจยังไงอยากจะให้พี่สุภาพรได้นำเรียนท่านผู้ชมสักนิดครับเชิญครับ
ค่ะ Key cover หรือว่าถ้าเราเรียกเป็นภาษาไทยก็คือกระเป๋าเก็บกุญแจนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็คือ ตอนแรกอ่ะลูกสาวเขาเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีแผนกแฟชั่นดีไซน์แล้วก็รับตัดเย็บเสื้อผ้า
ครับ
ทีนี้พอน้องเขาตัดเย็บเสื้อผ้ามันจะมีเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บ
ครับ
ซึ่งมันเป็นชิ้นเล็กๆคือถ้ามองดูเผินๆมันจะใช้อะไรไม่ได้
ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าอะไรเลยครับ
ไม่มีคุณค่าใช่ค่ะแต่ทีนี้เห็นว่าผ้าปาเต๊ะมันมีลวดลายที่สวยงามสีสันสดใส คือคิดว่าจะเอามาทำอะไรดีให้มันเป็นชิ้นเป็นอันก็เลยลองดูว่ามันเป็น key cover ชิ้นต้นแบบก็คือชิ้นนี้
ครับ
เพราะว่าจากลวดลายเล็กๆจริงๆถ้าผ้าขนาดนี้เป็นชิ้นผ้าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ
ครับ
ก็เลยลองมาทำ pattern ลองวาด pattern ก็ลองทำดูศึกษาจาก ใน YouTube แล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม ครับ
ก็ทำการออกแบบมาเป็นตัวนี้เป็นชิ้นต้นแบบ
ครับ
หลังจากนั้นพอเราทำเป็นต้นแบบแบบนี้แล้วมันก็จะมีเศษผ้าที่เหลือเป็นชิ้นมันขนาดแตกต่างกันเราก็คัดเลือกตามที่มันเป็นลวดลายแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็เลยเป็นอเนกประสงค์ว่าสามารถใช้เก็บกุญแจได้ด้วย ใส่ธนบัตรใส่เหรียญเวลาเราออกไปตลาดเล็กๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ออกแบบได้อย่างหลากหลายรูปแบบน่ารักนะครับ
ค่ะค่ะ คือมันเหมาะกับการใช้เป็นของฝันของฝากที่มันเป็นชิ้นเล็กๆสามารถจับต้องได้
จากชิ้นเล็กๆก็พัฒนามาเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับเป็นหมวกเป็นกระเป๋า
ค่ะเพราะว่ามันมีเศษ ค่ะ
ครับ
มันมีเศษผ้าที่ขนาดแตกต่างกันเพราะว่าบางคนรูปร่างเล็กก็ใช้ผ้าน้อยในการตัดเสื้อผ้า
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไม่เอากลับเศษผ้าที่เหลือค่ะ
ครับ ครับ
ก็มาเป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็นอะไรพวกนี้ค่ะ
และนี่คืองานเล็กๆงานที่เริ่มจาก ต้นทุนโดยที่วัสดุหรือวัตถุดิบไม่มีราคาค่างวดใดๆแต่เกิดจากสมองและสองมือของคุณแม่ที่เห็นคุณลูก
ค่ะ
ไปเรียนอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษา ได้พัฒนาองค์ความรู้ ที่คุณครูบาอาจารย์สอนในวิทยาลัยแล้วคุณแม่ก็ได้มาเก็บเกี่ยวเรื่องราวที่คุณแม่ทำอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับไปเรียนรู้
ไปเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ
ในเทคนิคทักษะต่างๆเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นสิ่งที่น่าจะสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะครับกับผลิตภัณฑ์ชุดนี้ ที่คุณพี่สุภาพรพร้อมด้วยลูกสาวนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็นำความรู้นำสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เข้าไปสู่แหล่งเรียนรู้แล้วพัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นที่น่าภาคภูมิใจยิ่งครับแล้วก็สามารถต่อยอดก่อให้เกิดรายได้ขอโทษนะครับตอนนี้ราคาค่าใช้จ่ายหรือเรื่องของการตลาดเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้จริงๆในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แต่ว่าผลิตภัณฑ์ตอนนี้ได้รับการตอบรับดีมากค่ะ
ครับ
เพราะว่าคนหันมานิยมเป็นงานแฮนด์เมดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ผ้าไทย
ครับ
โดยเฉพาะผ้าปาเต๊ะจริงๆแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นคนทางใต้นะคะ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนภาคเหนือกรุงเทพภาคอีสาน
มีสั่งซื้อมาทางออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ Facebook ผ่าน Facebook ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ได้นำเสนอผ่านช่องทางของ CPOT
ครับ
ค่ะ
ก็ตัว CPOT หรือ CPOT Cultural Product of Thailand ซึ่งถือเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า เป็นเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอดตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับวันนี้ในนามสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับถ้าท่านสนใจในผลิตภัณฑ์
ค่ะ
CPOT ล่าสุดตัวนี้ชิ้นนี้ติดต่อได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะพี่สุภาพรทนทานครับเราก็สามารถเป็นฝ่ายประสานให้ในราคาย่อมเยาครับ
ค่ะ
โอกาสนี้จะได้ท่านเห็นกระบวนการขั้นตอนในการผลิตในการดำเนินการขั้นตอนต่างๆการเตรียมวัสดุต่างๆจากพี่สุภาพรเชิญชมครับ